ผมว่าถ้าลูกอย่างนี้เอตันทำได้ดีเนี่ยมันจะทำให้บรูคโลเปสป้องกันยากขึ้นนะเพราะว่าระยะกลางก็ปล่อยไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเข้ามาชิดด้วย
มิดเดิลตันครับจากสกรีนครับ
ในจังหวะที่ยานิสไม่อยู่ในคอร์ตเนี่ยเขาต้องเป็นตัว scoring option
เอตันอีกแล้วนะครับแต่โดนลุม2ครับถ่ายบอลกันดีนะครับ แต่คอนตันไล่คราวเดอร์มาต้องเปลี่ยนจุดแต่ไม่มีปัญหาครับ3คะแนนครับเจคราวเดอร์ กำลังเข้าสู่2นาทีสุดท้ายครับ เอาบรินฟอร์บส์ครับมือปืนลงมานะครับตอนนี้
คือไม่ได้อยากไปทำไม่ได้อยากไปรบกวนวิธีคิด <laughs> หรือว่าอะไรต่างๆของผู้เล่นนะโอ้ลูกนี้สวยครับ
มิดเดิลตันครับถึงห่วงครับได้ฟาวล์ด้วยนะครับแล้วก็ลง
โอ้ลูกนี้2ต่อคุณดุ๊กได้แต้มด้วยแล้วเรียกฟาวล์ได้ด้วยนะ
โลเปส3คะแนนโอ้โห air ball ครับ แต่ทักเกอร์เซฟได้ให้ยานิสเรียบร้อยครับกลายเป็นดีนะ
วันนี้เนี่ยผมว่าบัคส์เนี่ยยังสู้ได้แล้วก็นำเนี่ยเรื่องของโอกาส2เนี่ยมีผลไม่น้อยนะครับการเก็บ rebound ฝ่ายรุกแล้วก็มีโอกาส2โอกาส3นะ
ตัน สวนกลับนะครับมิดเดิลตันออกไปที่ทักเกอร์โอ้โหบุ๊กเกอร์อ่านขาดนะครับตามไปเลยครับ
มาทางนี้แน่
ฮอลิเดย์นะครับโดนซ้อนไว้กลับไปที่ทักเกอร์ได้โอ้โหมุมโปรดฮะหันไปคุยกับใครครับ <laughs> สงสัยโดนแซวอะไรสักอย่างฮะ
เรื่อง rebound ที่สำคัญสำหรับฟินิกซ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะที่ไม่มีเอตันอยู่ในสนามนะฮะ
คริสพอลครับสวิชนะ เนี่ยสวิชกลับมาดีครับจรู แต่ ไม่ทันครับ
เปิดช่องนิดเดียวครับคราวเดอร์
คือโลเปสถอยลงไปบังคริสพอลลูกแบบ ปากห่วงนะครับอ้าวไม่มีใครตามครับ
เอา
อ้าวอย่างนี้ โอ้ได้เป็น blocking foul ครับ
คู่ลูกนี้
กลายเป็นลงแล้วได้ลูกแถมฮะ
ผมว่า50-50อยู่แล้วนะคุณดุกนะ
เดี๋ยวต้องดูสิทธิ์ challenge นะครับ
ปั๊บเนี่ยอ่อนออกอยู่นอกเส้นแน่นอน
ไม่รู้นะเป็นผมว่าเป็นผมอาจจะ
ดูเหมือนจะได้พื้นที่ก่อนด้วยขานิ่ง
challenge นะ
challenge
จริงจะจ่ายนะมันต้องให้สูงกว่านี้นะ
ใช่ครับคือได้เปรียบเยอะนะครับรูปร่าง
บริดเจส มาที่แคมจอห์นสันพระเอกของ quarter นี้ครับโอ้โหโชะครับ
X Factor ครับโอ้โห เหลือ4คะแนนครับ 2ลูกไม่เอาเลยครับ
ซัด3โชะครับจรูฮอลิเดย์
ผมว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เล่น quarter 3ดีนะฮะ กลับไปนำ14ครับ
Mindset บางทีมันแตกต่างกันนะถ้าเป็นอย่างกรีนฟอร์อย่างเงี้ยอาจจะจับแล้วมีจังหวะอย่างนี้เขาซัดเลยนะ โชะครับคราวเดอร์
คราวเดอร์นี่วันนี้ยิง3คะแนนดีมากนะครับ
ครับยิง6ลง5นะ
แล้วก็15คะแนนก็คือคะแนนทั้งหมดมาจากลูก3หมดเลยการบาดเจ็บแล้วก็ไม่รู้จะไล่ทันหรือเปล่าเพราะว่าตามเยอะเวลาเหลือน้อยด้วย
โลเปสเลยไม่ต้องคิดมากครับ
โอ้โหเล่นแบบเหมือนห่วงมันกว้างเลยครับแบบนี้ <laughs>
เวลาคุณนำเนี่ย ใช่ไหมช็อตแบบนี้ห่วงมันจะใหญ่ขึ้นนะ
ใช่ วันนี้งานมิดเดิลตันก็ไม่หนักมากนะฮะเพราะว่าเล่นได้ดีในช่วง2 quarter แรก
มีสกอร์แล้วครับแฟรงค์เดอะแทงค์คามินสกี้
น่าจะเป็น
พยายามนะครับที่จะ บอกว่ายานิสเนี่ยต้อง เป็นผู้นำในทีมให้มากกว่านี้นะ จะต้องมีการ พูดคุยกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นหรือการแนะนำอะไรหลายๆอย่างครับ ฟีนิกซ์ถ้าไม่มีเดวินบุ๊กเกอร์นะมันจะไม่ถึง ใช่ไหมแต่ถ้ามีเดวินบุ๊กเกอร์ ผมว่ามันจะสูสีป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณนี้ใกล้ๆ120
Dominate เลยนะครับในครึ่งหลังสำหรับบัคส์
ครับ แล้วสิ่งที่สำคัญนะ บัคส์ ถ้าไล่ซันนะผมว่าเหนื่อย แต่ถ้าคุณนำนะผมว่าทั้งสองทีมอ่ะใครนำนะ